ขวดนม อุปกรณ์ปั๊มนม ล้างแล้วยังมีกลิ่นคาวนม แถมมีคราบไขมันเกาะที่ขวดนมด้วย ต้องทำยังไงดี สวัสดีค่ะ พบกับพี่กัลนมแม่ค่ะ การล้างขวดนม อุปกรณ์ปั๊มนม เป็นเรื่องที่คุณพ่อคุณแม่ต้องใส่ใจ และให้ความสำคัญเป็นพิเศษค่ะ เพราะว่าขวดนมอุปกรณ์ปั๊มนมนี้เป็นอะไรที่เราใส่อาหารให้กับลูกน้อยค่ะ ในคลิปนี้พี่กัลรวบรวมข้อควรรู้นะคะ ในการล้างขวดนม อุปกรณ์ปั๊มนมค่ะ มาฝากให้กับคุณพ่อคุณแม่เพื่อให้ขวดนมที่เราล้างค่ะ สะอาดปราศจากเชื้อโรคก่อนรับฟังค่ะก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพี่กัลและกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลความรู้ดีๆจากพี่กัลค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ ควรทำความสะอาดอุปกรณ์ปั๊มนมหรือว่าขวดนมทันทีนะคะ หลังใช้เสร็จค่ะ หากไม่สามารถทำความสะอาดได้นะคะ ให้เราล้างคราบนมค่ะ ออกจากขวดนม วิธีการนี้ก็จะทำให้ง่ายต่อการทำสะอาดค่ะ ข้อที่สองค่ะ ในการทำสะอาดอุปกรณ์เครื่องปั๊มนมแล้วก็ขวดนมนะคะ แนะนำว่าให้เราล้างมือของเราให้สะอาดก่อนนะคะ และหลังจากที่เราทำความสะอาดเสร็จแล้วก่อนที่เราจะประกอบค่ะ เราก็ต้องล้างมือให้สะอาดอีกครั้งค่ะ ถึงจะไปประกอบอุปกรณ์เครื่องปั๊มนมและก็ขวดนมค่ะ ข้อที่สามค่ะ ก่อนที่เราจะล้างหรือว่าแช่อุปกรณ์ ให้เราถอดอุปกรณ์ชิ้นส่วนต่างๆ ออกให้หมดค่ะ เพื่อล้างให้สะอาดทุกซอกทุกมุมค่ะ แล้วก็ล้างคราบนมค่ะ ด้วยน้ำอุ่นค่ะ เพื่อกำจัดคราบไขมันนะคะ โดยระหว่างที่เราถอดนะคะ อุปกรณ์อยากให้คุณพ่อคุณแม่เช็คชิ้นส่วนอะไรต่างๆ ค่ะ ว่ามีชำรุดเสื่อมสภาพหรือว่าฉีกขาดหรือเปล่าค่ะ รอยฉีกขาดต่างๆ นี้ก็จะทำให้เชื้อแบคทีเรียเข้าไปซุกไปซ่อนอยู่นะคะ แล้วก็เติบโตค่ะ เมื่อเรานำไปให้ลูกใช้ค่ะ ก็อาจจะทำให้ลูกเกิดท้องเสียได้นั่นเองค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ เลือกใช้ผลิตภัณฑ์หรือน้ำยาล้างขวดนมเท่านั้นค่ะ และควรเป็นน้ำยาล้างขวดนมค่ะ ที่ทำจากสารสกัดจากธรรมชาติ ออร์แกนิก ปราศจากอันตราย และสามารถขจัดคราบนมกลิ่นนมได้อย่างหมดจดค่ะ อย่างโคโนโมโอกานิคุน้ำยาล้างขวดนมตัวนี้ค่ะ ใช้เทคโนโลยี Double Nature Clean และสารทำความสะอาดจากวัตถุดิบธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตรงเข้าขจัดคราบมัน คราบโปรตีน คราบเหนียวจากแป้ง และกลิ่นคาวจากนม และอุปกรณ์ต่างๆ ให้สลายออกได้ง่ายล้างกลิ่นได้ดีไม่มีกลิ่นของอาหารหรือกลิ่นนมสะสม ให้กลิ่นหอมแบบเบอร์รี่ ด้วยมาตรฐานแบบ food grade มั่นใจได้ว่าไม่มีสารตกค้างและปราศจากสารอันตราย ห้า ชนิดค่ะ สารแต่งสี พาราเบน ซิลิโคน mineral oil และแอลกอฮอล์ค่ะ เป็นแบรนด์คุณภาพมาตรฐานจากญี่ปุ่นเลยนะคะ คุณแม่เชื่อถือได้ไว้วางใจว่าใช้กับลูกน้อยได้อย่างปลอดภัย มีผลการทดสอบการระคายเคือง Dermatology Test ว่าไม่ระคายเคืองต่อผิวบอบบาง ผิวแพ้ง่าย ล้างแล้วมือไม่แห้งด้วยค่ะ ข้อที่ห้าค่ะให้เราผสมน้ำอุ่นและก็น้ำยาล้างขวดนมโคโนโมโอกานิคุในการล้างค่ะ และเพื่อประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้น ให้เราแช่ขวดนมอุปกรณ์ปั๊มนมนะคะ ในน้ำอุ่นที่ผสมน้ำยาล้างขวดนมนาน สามสิบ นาทีค่ะ แล้วจึงล้างอุปกรณ์ต่างๆให้สะอาดนะคะ โดยใช้แปรงล้างขวดนม ฟองน้ำค่ะ ล้างให้สะอาดทุกซอกทุกมุมค่ะ ฟองน้ำที่ใช้หรือแปรงล้างขวดนมค่ะ แนะนำว่าเป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับล้างขวดนมลูกเท่านั้นนะคะ ไม่ใช้ปะปนไปกับอุปกรณ์ล้างสิ่งอื่นๆค่ะ หลังจากล้างน้ำยาล้างขวดนมเสร็จแล้วค่ะ เราต้องล้างน้ำสะอาดนะคะ จนน้ำยาล้างขวดนมหมดไปค่ะ อย่างน้อย สอง รอบนะคะ ข้อที่ หก ค่ะ เราจะต้องนำอุปกรณ์ต่างๆนี้มาฆ่าเชื้อค่ะ โดยวิธีการที่พี่กัลแนะนำเป็นการนึ่งหรือการอบฆ่าเชื้อค่ะ เวลาวางอุปกรณ์ต่างๆในเครื่องนึ่ง เน้นว่าให้เราวางคว่ำลงค่ะ ถ้าไม่มีเครื่องนึ่งหรือเครื่องอบนะคะ คุณแม่สามารถใช้การนึ่งกับเตาแก๊สได้เลยค่ะ โดยจับเวลานะคะ หลังจากน้ำเดือดนาน สิบห้า นาทีค่ะ ข้อที่ เจ็ด ค่ะ หลังจากนึ่งเสร็จแล้วนะคะ ถ้าเป็นหม้ออบนะคะ หรือว่าเครื่องนึ่งนะคะ แบบมีฝาปิดค่ะ คุณแม่สามารถเก็บอุปกรณ์ต่างๆ ไว้ในเครื่องนึ่งหรือเครื่องอบได้เลย นาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ แต่ถ้าเอาออกมาค่ะ เราจะต้องประกอบให้เรียบร้อยค่ะ แล้วเก็บไว้ในที่ที่สะอาดไม่มีฝุ่นหรือแมลงมาเกาะได้ค่ะ อาจจะต้องมีกระอับนะคะ หรือว่ากล่องใส่ค่ะ เพื่อป้องกันฝุ่นละออง หรือแมลงมาเกาะมาไต่ค่ะ และกรณีที่คุณแม่ไม่ได้ใช้เครื่องนึ่งแบบอบแห้ง เราจะต้องนำอุปกรณ์ต่างๆค่ะ มาผึ่งในที่ที่ไม่มีฝุ่นละอองค่ะ ก่อนนำไปประกอบเก็บไว้ค่ะสำหรับท่านใดนะคะ ที่สนใจผลิตภัณฑ์น้ำยาล้างขวดนมโคโนโมโอกานิคุที่ล้างขวดนมได้สะอาดมากกว่าที่ตาเห็น ลึกทุกซอกทุกมุมขวด พร้อมสารสกัดจากธรรมชาติ และเป็นออร์แกนิก คุณภาพมาตรฐานแบรนด์จากญี่ปุ่นค่ะ สามารถหาซื้อได้นะคะ ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไปหรือห้างสรรพสินค้า และช่องทางออนไลน์ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่กัลไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ